สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามารู้ทุกเรื่องกับอาจารย์โตอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมจะ นำเสนอ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ก็คือ กล่อง hard case นะครับ ผมซื้อมาเพื่อจะมาใส่อุปกรณ์ในการบันทึกภาพของผม ก็คือกล่องเก็บกล้องนั่นเองนะครับ คือลักษณะงานของผมเนี่ยผมจะต้องเดินทาง ไปต่างจังหวัด นะครับ หลายๆจังหวัดค่อนข้างบ่อยนะครับ แล้วก็ไปครั้งหนึ่งก็หลายวันนะบางทีก็เป็นสัปดาห์ บางทีก็เป็น2 สัปดาห์ นะครับ แล้ว สิ่งที่ขนไปด้วยในการไปทำงานเนี่ย อุปกรณ์เครื่องมือผมเต็มรถเลยนะครับ แล้วมันจะมีปัญหาในเรื่องของอุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะ เปราะบางนะครับ ที่จะต้องทนุถนอมเป็นพิเศษก็คืออุปกรณ์ในการบันทึกภาพของผมนี่แหละ ผมก็จะมีกล่อง ใหญ่ๆ เป็นกล่องพลาสติกอะนะครับ ก็ใส่เข้าไป นะครับ ก็เนี่ยอย่างกระเป๋ากล้องนะครับ อย่างเงี้ยผมก็จะยัดไปทั้งกระเป๋าเลยนะครับ กระเป๋าอุปกรณ์นะครับ กระเป๋าโดรน แต่โดรนนี่ผมมี hard case ต่างหากแบบนี้แต่เล็กกว่านี้หน่อย นะครับ แล้วก็ กระเป๋ากล้อง action นะครับ ก็จะใส่ไปในกล่องพลาสติกกล่องใหญ่นั่นเลย ทีนี้ผมก็มีความรู้สึกว่า มันจะไม่ค่อย สะดวกด้วยประการทั้งปวง นะครับ เพราะว่า อุปกรณ์บางอย่างเนี่ยมันเปราะบาง ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า hard case น่าจะ เป็นคำตอบที่ดีนะครับ เพราะว่าผมเคยซื้อมาใช้กับโดรน DJI Mini 3 Pro ของผมซึ่งมัน work มาก วางแล้วสามารถเอาอุปกรณ์อะไรมา วางทับได้เลยนะครับ เพราะว่าเคสเขาแข็งแรง นะครับ ทีนี้ผมไปดูใน Lazada ผมก็ไปเจอไอ้ตัวเนี้ยนะครับ เขาแบรนด์ชื่อ V Bas นะหรืออ่านว่า V Base นะครับ ตัวนี้นะ ก็ โอเคนะครับ เพราะว่าความคาดหวังของผมก็ประมาณนี้แหละนะครับ ผมว่าน่าจะ แข็งแรงพอ นะครับ ทีนี้มาดูที่ตัว ขนาดก่อนนะครับ ก็ความยาว ก็อยู่ที่ 45 เซน นะครับ ความกว้าง อันนี้วัดจากข้างนอกสุดเลยนะครับ ความกว้าง 29 เซน แล้วก็ความสูง ก็ประมาณ 16 เซน อันนี้วัดด้านนอกนะครับ ทีนี้มาดู ด้านฝาด้านตัวล็อกนะครับก็จะมีตัวล็อกแบบ ล็อกได้นะครับก็คือมีตัวเลื่อนล็อก นะครับ คือถ้าล็อกแล้วเนี่ยมันจะเปิดไม่ได้ นะครับ เวลาจะเกิดก็ต้องเปิดล็อกนี้แล้วก็บีบตัวนี้แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับบีบตัวนี้แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดแล้วข้างในฝาด้านฝานี่ก็จะบุฟองน้ำ แบบรังไข่นะครับ แล้วส่วนด้านในตัวกล่องเนี่ยก็จะ บรรจุโฟมมาแบบ เต็มนะครับแล้ว มีความหนาอยู่ประมาณ5 เซนนะครับความหนาอยู่ประมาณ5 เซน จำนวน 2 แผ่นนะครับ แล้วก็มีโฟมบางๆอีก1แผ่นอยู่ด้านล่างสุด นะครับซึ่ง โฟมทั้ง2แผ่นเนี่ยเขาจะกรุรอยเจาะให้นะครับ ประมาณ1ตารางเซนน่ะให้เราสามารถที่จะ เซาะ ให้เป็นรูปของอุปกรณ์ที่เราจะวาง เข้าไปข้างในนะครับ ครับความคาดหวังของผมที่จะใส่อุปกรณ์ไปก็จะ มีกล้องตอนนี้ผมถอดเลนส์ออกแล้วนะครับกล้อง1ตัว แล้วก็จะมีเลนส์ เป็นเลนส์ kit นะครับ มีเลนส์ kit 1ตัว นะครับเลนส์ kit 1ตัว แล้วก็เลนส์35 f 1.8 1ตัว เลนส์50 มิล f 1.8 1ตัว แล้วผมจะเผื่อไว้สำหรับเลนส์วายซึ่ง ผมไปเล็งๆไว้ก็คือเลนส์11 มิล อีก1ตัว แต่ผมเอาตัวอื่นมาวาง ไว้ก่อนแบบนี้ประมาณนี้ นะครับ คือ ผมกะว่าแค่นี้ผมเต็มละนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่ช่างกล้อง มืออาชีพ อะไรนะครับผมซื้อมาเท่าที่ผมจำเป็นต้องใช้แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมก็คือ ไมค์ไวเลสนะครับของ DJI ไมค์1ตัวก็จะวางตรงนี้ นะครับแล้วก็จะมี อุปกรณ์ชาร์จเป็น อุปกรณ์ชาร์จนอก1ตัว ก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีพวกสายต่างๆนะผมก็จะวาง แบบนี้ทีนี้กล้องเนี่ยผมอาจจะวางในทรงลึกแบบนี้ นะครับเพื่อให้มีพื้นที่ วางอุปกรณ์ได้เยอะขึ้น นะแล้วเราเดี๋ยวเรามากรุ มากุร่อง นะครับ เพราะว่า เรามา เซาะอะไรพวกนี้ได้นะ เพราะเขาจะเจาะมาให้1ตารางเซนเราค่อยๆดึงออกมาตามความลึกที่เราต้องการนะครับ ทีนี้โฟมเนี่ยมันหนาชั้นละประมาณ ตะกี้เราวัดแล้วประมาณ5เซนนะเนาะเดี๋ยวเรามาวัดอุปกรณ์ว่ามันกว้างเท่าไหร่ แล้วเราจะต้องเซาะลงไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในตอนท้ายกันนะครับ ครับ หลังจากที่เรา ขุดโฟมเขาออกนะครับ หรือขุดฟองน้ำออก ก็จะวางอุปกรณ์ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัวกล้องนะครับ ตัวกล้อง นะ ก็ คือโฟมเนี่ยเขาจะ เจาะมาให้แท่งหนึ่งประมาณ 1.5 เซนคูณ 1.5 เซนนะครับเราก็เซาะให้ เป็นไปตามร่องเลยนะครับ ทีนี้เลนส์ผมเนี่ยผมคาดว่าผมจะมีเลนส์ประมาณ4ตัวเนี่ย นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นเลนส์มือหมุน ซึ่งตัวนี้ผมจะให้ลูกสาวไปใช้ แล้วผมมีแผนที่จะ หา 11 มิล ของ Sony เป็น auto focus มานะครับงั้นเลนส์ผมก็จะมี 4 ตัวนะครับ อันแรกคือเลนส์ kit นะครับ เลนส์ kit ก็ที่มากับกล้องก็คือ 16-50 นะครับ f 3.5 ถึง 5.6 นะครับ เลนส์ kit ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นเลนส์35 f 1.8 ตัวนี้เป็น auto focus ของ Sony นะฮะ SEL 35 f 1.8 นะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ 50 ของ Sony เหมือนกันนะครับ SEL 50 f 1.8 OHS นี่เป็น OHS 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ใช่ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ แล้วก็จะมี ผมอันนี้เป็นไมค์นะครับ เป็นDJI ไมค์ผมตอนนี้ผมติดอยู่ที่กล้องกำลังถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ แล้ว นะเป็นของ DJI ไมค์นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นไมค์ของ Boya Link นะครับ อันนี้ผมไว้ใช้กับ กล้อง action นะครับ หรือใช้กับ โทรศัพท์มือถือ นะครับ และอันนี้เป็น แท่นชาร์จ นะครับ แท่นชาร์จ ของกล้องนะครับ เป็น สำหรับฐานนอกนะครับ แล้วก็ช่องตรงนี้ก็จะเป็นใส่สายเคเบิล ต่างๆนะครับ สายต่อพ่วงต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือความ คาดหวังของผมที่ผมจะใช้กล่องนี้ แล้วเวลานั้นเราก็ปิดนะครับ แล้วก็กดล็อกนะครับ เรามีตัวล็อกตัวนี้นะฮะแล้วเวลาเราเดินทาง อ๋อที่ด้านข้างกล่องจะมี ช่องสำหรับระบาย แรงดันในกล่องนะครับเวลาเราปิดไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดแรงดันในอากาศนะครับ กล่องตัวนี้เห็นเขาเคลมว่ามันกันน้ำได้นะครับ กันกระแทกนะมันจะมีซีลยาง รอบฝาเนี่ยนะครับ กันน้ำได้ นะ แล้วก็มีรูสำหรับ ล็อกกุญแจ นะหรือ ถ้าเดินทางแบบง่ายๆก็เอา cable tie ล็อกนะครับล็อกนะครับ ประมาณนี้ นะครับเวลาเราเดินทาง นะครับของ V-Base V-Bus นะครับการรีวิว hard case สำหรับใส่กล้องของผมก็มีแค่นี้นะครับอันนี้คือความ ที่ผมอยากได้คือขนาดเขาผมว่ากำลังดีนะสำหรับอุปกรณ์ของผม นะครับ ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเทอะทะนะครับ เวลาเดินทางก็ ผมใช้รถ Ford Next Gen Ranger นะครับ4ประตูก็วางไว้เบาะหลัง นะเพราะอุปกรณ์อื่นๆก็จะมีครับมีกล่องโดรนผมก็ใช้เคสแบบเนี้ย นะครับ แล้วก็มี กล้อง action นะเดี๋ยวกล้อง action นี่เดี๋ยวผมจะหาเคสแข่งอย่างนี้อีกอันหนึ่งนะครับแต่เล็กกว่านี้หน่อยนะ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมหาก ชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเราจะมี ของดีๆมาให้รู้ทุกเรื่องกันอีกนะครับจากอาจารย์โตสวัสดีครับ